สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ จากโครงสร้างที่เราจะบอกว่าเราทำอะไรที่ไหนนะคะ สำหรับการเรียงรูปอ่าเรียงลำดับการเรียงคำในประโยคในภาษาจีนนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะบอกว่าเราทำอะไรก่อนแล้วค่อยที่ไหน แต่ในภาษาจีนนะคะ จะสังเกตได้ว่าสถานที่จะขึ้นก่อนเสมอนะคะ สถานที่จะขึ้นก่อนกริยาเสมอ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะ เราซื้อก็จะสอนคำศัพท์ที่เป็นชื่อสถานที่เพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ บางคำก็จะเป็นคำที่เคยเรียนมาแล้ว ตั้งแต่ตอนม สี่ นะคะ เราซื้อก็จะมาทบทวนให้ เพราะว่ารูปประโยคแบบนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย เราก็มาดูโครงสร้างของเรานะคะ ใจนะคะ ใจ ใจ ตามด้วยสถานที่ ใจ สถานที่นะคะ มาดูว่าสถานที่ที่เราซื้อจะเพิ่มเติมให้มีอะไรบ้างนะคะ คำแรกค่ะ ออกเสียงว่า เจีย อ่านตามค่ะ เจีย อ่านตามค่ะ เจีย แปลว่าบ้านนะคะ บ้าน ต่อไปนะคะ คำนี้นะคะ ออกเสียงว่า เจียวชื่อ อ่านตามค่ะ เจียวชื่อ อ่านตามค่ะ เจียวชื่อ แปลว่าห้องเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะ อ่านออกเสียงว่า ฉือถาง อ่านตามค่ะ ฉือถาง อ่านตามค่ะ อ่ะ ฉือถาง แปลว่าโรงอาหารนะคะ อ่ะ 最后一个คำสุดท้ายค่ะ ออกเสียงว่า ถูซูกวน อ่านตามค่ะ ถูซูกวน อ่านตามค่ะ ถูซูกวน แปลว่าห้องสมุดนะคะ อ่ะ ทบทวนคำศัพท์นะคะ สี่สถานที่ที่ใช้บ่อย แล้วก็เจอบ่อยนะคะ บางคำก็เรียนมาแล้วนะคะ อย่างเจียว เจียวชื่อ ชือถางเนี่ย น่าจะเคยเรียนตั้งแต่ม สี่ นะคะ ทบทวนค่ะ ออกเสียงว่า เจีย เจีย แปลว่าบ้านค่ะ第二个教室教室แปลว่าห้องเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ 食堂食堂แปลว่าโรงอาหารค่ะ最后一个คำสุดท้าย图书馆ถูชู่กวนแปลว่าห้องสมุดนะคะ ดังนั้นถ้าเราเจออ่ะถ้าสมมุติเราจำศัพท์ได้แล้วเราเห็นภาพปุ๊บเราจะจำได้ทันทีว่าคำศัพท์เหล่านี้อ่าเรียกว่าอะไรนะคะ อย่างบ้านก็เรียกว่าเจีย ห้องเรียนเรียกว่าเจียวชื่อ โรงอาหารเรียกว่าฉือถาง อ่าแล้วก็ ห้องสมุดเรียกว่าถูซู่กวนถูซู่กวนนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะบอกว่าใจตามด้วยสถานที่นะคะ ก็ตัวอย่างเช่น สมมติมีคนถามเราว่าเราหนีใจหนาคุณอยู่ที่ไหน เราก็สามารถตอบได้ว่าฉันอยู่ที่ตามด้วยสถานที่ แล้วก็บอกว่าหัวใจตามด้วยสถานที่นะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะใจเจีย ใจเจียแปลว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ต่อไปค่ะ อยู่ใน ห้องเรียนนะคะใจเจียวชื่อ ใจเจียวชื่อนะคะ ต่อไปค่ะ อยู่ที่โรงอาหาร ใจ食堂ใจ食堂ต่อไปนะคะ อยู่ที่ ห้องสมุดค่ะ ใจ图书馆ใจ图书馆แปลว่าอยู่ที่ห้องสมุดนะคะ คราวนี้มาดูรูปประโยคของเราค่ะ ก็เมื่อกี้เราได้แล้วนะคะ ประธาน我在ตามด้วยสถานที่ที่เรายังขาดหายไปก็คือกริยาและกรรมนะคะ กริยาและกรรม ดังนั้นนะคะ มาดูกริยาตัวแรกค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่าข้าน ข้าน อ่านตามค่ะ ข้าน ข้านแปลว่าดูนะคะ ดู ต่อไปค่ะ ข้านซู ข้านซู อ่านตามค่ะ ข้านซู อ่านตามค่ะ แปลว่าอ่านหนังสือนะคะ เราเคยเรียนคำว่าซูตั้งแต่ตอนม สี่ นะคะ ซูแปลว่าหนังสือนะคะ ข้านแปลว่าดูหรือมองนะคะ ข้านซูแปลว่าอ่านหนังสือค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้เสริมให้นะคะ คำว่าทีวีอ่านว่าเตี้ยนชื่อ เตี้ยนชื่อ ดูทีวีก็คือข้านเตี้ยนชื่อ ข้านเตี้ยนชื่อ แปลว่าดูทีวีค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้นักเรียนเจอบ่อยมากเลยนะคะ อย่างน้อยในชีวิตประจำวันนักเรียนก็จะใช้คำนี้ค่อนข้างบ่อย คำนี้ออกเสียงว่าหวาน อ่านตามค่ะ หวาน อ่านตามค่ะ อ่า คำนี้นักเรียนใช้บ่อยมากนะคะ เล่นโทรศัพท์นะคะ ออกเสียงว่าหวานโสจี อ่านตามค่ะ 玩手机อ่านตามค่ะ ต่อไปนะคะอ่ะคำนี้นะคะ คำนี้นักเรียนก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ออกเสียงว่าหวานโหยซี่ อ่านตามค่ะ หวานโหยซี่ อ่านตามค่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะคำนี้นะคะ ออกเสียงว่าจั่วนะคะ จั่ว จั่ว เสียงสี่ จั่วแปลว่าทำค่ะ ดังนั้นทำการบ้าน คำว่าการบ้านคือ จั่วเย่ จั่วเย่ ดังนั้นอ่านทั้งประโยคนะคะ จั่ว จั่ว เย่ อ่านตามค่ะ จั่ว จั่ว เย่ อ่านตามค่ะ จั่ว จั่ว เย่ แปลว่าทำการบ้านนะคะ ทำการบ้านนะคะ อ่ะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คำนี้ก็เรียนตั้งแต่เทอมที่แล้วเช่นกันนะคะ ตั้งแต่ม สี่ นะคะ ออกเสียงว่า ชื่อ อ่านตามค่ะ ชื่อ ชื่อแปลว่ากินนะคะ ต่อไปค่ะ กินข้าวนะคะ ชื่อฟ่าน อ่านตามค่ะ ชื่อฟ่าน อ่านตามค่ะ ต่อไปเป็นการทบทวนนะคะ คำว่าอ่านหนังสือออกเสียงว่า ข้านซู ข้านซู เล่นโทรศัพท์นะคะ หวานโสจี หวานโสจี ต่อไปนะคะ จั่ว จั่ว เย่ จั่ว จั่ว เย่ สุดท้ายค่ะ 吃饭吃饭คราวนี้พอนักเรียนเห็นรูปนะคะ ก็เป็นไงคะ นักเรียนเห็นรูปก็จะสามารถจำอะไรได้บ้างคำแรกนะคะ ขั้นซูนะคะ ขั้นซู เล่นโทรศัพท์นะคะ หวานโสจี หวานโสจี นะคะ ต่อไปนะคะ อ่าทำการบ้านนะคะ จั่ว จั่ว เย่ จั่ว จั่ว เย่ สุดท้ายนะคะ กินข้าว 吃饭吃饭แปลว่ากินข้าวนะคะ คราวนี้เราลองเป็นประโยคนะคะ ว่าเราทำอะไรที่ไหนได้บ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น ฉันจริงๆอยู่ที่บ้านทำได้หลายอย่างใช่ไหมอันนี้เราชี้ยกตัวอย่างมาเป็นเล่นโทรศัพท์ละกันนะคะ ฉันเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านนะคะ我在家做อ่ะขอโทษค่ะ我在家玩手机อ่านตามค่ะ我在家玩手机อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ我在教室做作业อ่านตามค่ะ我在教室做作业อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันทำการบ้านอยู่ที่ห้องเรียนนะคะ ต่อไปนะคะอ่ะ我在食堂吃饭อ่านตามค่ะ我在食堂吃饭อ่านตามค่ะ ต่อไปนะคะอ่ะต่อไปนะคะ我在图书馆看书อ่านตามค่ะ我在图书馆看书อ่านตามค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตารางที่เราซื้อนะคะ รวบรวมมาให้นะคะอ่าว่าทำอะไรที่ไหนได้บ้างนะคะอ่าประโยคที่หนึ่งสมมุติใจเจียอยู่ที่บ้านเราทำได้ตั้งหลายอย่างนะคะอ่าเราดูทีละประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่ง我在家看书อ่านตามค่ะ我在家看书อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ我在家玩手机อ่านตามค่ะ我在家玩手机อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านนะคะ ต่อไปนะคะ我在家做作业อ่านตามค่ะ我在家做作业อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันทำการบ้านอยู่ที่บ้านนะคะอ่ะประโยคสุดท้ายค่ะ我在家吃饭อ่านตามค่ะ我在家吃饭อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันกินข้าวอยู่ที่บ้านนะคะอ่ะต่อไปนะคะเจ้าชื่อเราทำอะไรอยู่ในห้องเรียนได้บ้างนะคะ ประโยคที่หนึ่ง我在教室做作业อ่านตามค่ะ我在教室做作业อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันทำการบ้านอยู่ที่ห้องเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคต่อไป下一个我在教室看书อ่านตามค่ะ我在教室看书อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องเรียนนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ他在他在教室玩手机อ่านตามค่ะ他在教室玩手机อ่านตามค่ะ แปลว่าเขาเล่นโทรศัพท์อยู่ที่ห้องเรียนนะคะอ่ะอีกนิดเดียวนะคะ ต่อไปค่ะอ่ะทำอะไรอยู่ที่โรงอาหารนะคะ他在食堂吃饭อ่านตามค่ะ他在食堂吃饭อ่านตามค่ะ แปลว่าเขากินข้าวที่โรงอาหารนะคะอ่ะต่อไปสุดท้ายแล้วที่ห้องสมุดเราไปทำอะไรที่ห้องสมุดได้บ้างนะคะ我在图书馆看书อ่านตามค่ะ我在图书馆看书อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องสมุดนะคะอ่ะประโยคสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ最后一个句子我在图书馆做作业อ่านตามค่ะ我在图书馆做作业อ่านตามค่ะ แปลว่าฉันทำการบ้านอยู่ที่ห้องสมุดนะคะ ก็ประโยคที่เราซื้อนำมาสอนในตารางเนี่ยนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเอาไปใช้พูดในชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะคะ เป็นประโยคที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์และใช้งานได้จริง เอาไปใช้ได้จริงนะคะ ก็ว่างๆก็ลองฝึกทบทวนลองฝึกพูดตามดูนะคะ โอเคค่ะ